กราบทักทายสบายดีลุงป้านะ เอฟ ซี มัดสุขุสุคนเนาะพี่น้องอยู่ไทยอยู่ลาวต่างประเทศ อ่าพ่อพ่องกับซ่องอึ่ง Family คือเอาพี่น้อง
สบายดีปะลุง อ๋อเธอ อันนี้ก็แม่นพี่อ๋อเธอไข่ใหญ่แฮง โอ้ โอ้ไข่ใหญ่แฮงอีหลี
เด้ปลาลุงเอ้ย อาจอนกับไปบ้านกันไปนำกันกับลูกกับผัวกัน
ดอกง่ายๆไป
ไปไป
ลา
ไปปลาลุง
ลาปลาลุงเลยสิได้เมื่อ พอจอนเบิ่งเห็นไปต่อพี่น้อง หลาย
บริเวณแม่เข็มซ้ำเนาะลูกว่าบริเวณ
อ่ะโอเคโอเคอ่ะ จอนกับลูกๆไปแล้วพี่น้อง ไทยสบายดีพี่น้องออกไป ส่งเศร้า กับช่องอึ่ง Family เก่าพี่น้อง ส่วนจอนไปคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะบริโทรศัพท์ไปอาอึ่งอยู่กับลูก พุทธศิลป์ใบเพิ่น ส่วนอาอึ่งก็อยู่กับ
สวัสดีอาอา
สองคน สบายดีปะลุงนะลูกสบายดีใบเพิ่น
สวัสดีครับ
โอเคสบายดีถ้าพูดใหม่
สบาย
สบายดีมั้มลูก สบายดีปะลุงมั้ม
สบาย
สบายดีบ๊ายบาย สบายดีปะลุงสินะ เอาไอ้สบายดี สบายดี
สวัสดีครับ
ได้บ่สบายดีปะลุงนะ
สวัสดีว่าปะลุง
โอ้ตัวเบิ้งนี่คู่พลิกแค่ อ้าเท่าได้ในใช่นี่ ดอกเริ่มใหญ่เลยนี่อืม
นี่ก็
เก่งนะแจ็ค แจ็คก็ได้อีก โอ้ แม่ไปหาต่ออีกแม่ฮะ
โดยเต็มกระตาอีแม่เต็มกระตา
สบายดีปะลุงนะ เดี๋ยวก็ตายยังไปอีก บอกยังไปต่อกับประเภทอีกสบายดีปะลุงนะ
สบายดีลุงปันอา
ไปขึ้นไปเลยสิ ขึ้นไปเลย โอ้ยานตกอ่าอ่ายานตก ขึ้นขึ้นซะ อ่ะขึ้น
บ่อนเมื่อวานนี้ยังออก
บอลเมื่อวานนี้ เจ็ดดอก แล้วบอลเขาไปเอาเอาบันเดี๋ยวสตันคำเบิ่งแล้วยัง บริการมาทางนี้ไทยมาส่งถึงเจ้าซะ อ่ะขึ้นขึ้น เออขึ้นขึ้นตกเอาตกตกตก ฮะ
เห็ดปวกไปเห็ดปวก
โอ้คอเนี่ย คอเนี่ย
กัน
เห็ดปวกลุงตัวนี้
บิดกัน
เห็ดปวกอาลุงจะไปฮอดไทยลุง
บิดกันบิดกันบิดกัน
ถามแล้ว อ๋อ ใส่ของหอยขายเลยเนาะ
กัน บิดกันบิด บิดกันบิดกันบิดกัน
ตัวนี้ตัวเมื่อคืนนี่พี่น้อง ตัวลุงยอมเป็นลอกเมื่อคืนนี่
พ่อพ่อตกพลังเลย
สบายดีพี่น้องมื้อนี้สิทอดเห็ดปวกให้ลูกกินก่อนมื้อนี้พี่น้อง มันก็ได้เดือดได้ที่เลย ว้า ผัดพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยอะไรเหมือนทอด ปานไข่เจียวเนาะทอด ผัดเห็ดปวกกันพี่น้อง ผัดให้เด็กๆกินก่อนจอนเพิ่นคือยังบ่ทันได้มาดอก ยันเด็กๆหิวข้าวก่อน ลุงยมเพิ่นก็ไป มาอีกรอบหนึ่งแล้วไป
เขาประมาณอยู่อีก เขาไม่ได้ทอดเข่า
เพราะ ทอดมันยังผัดเห็ดปวกนี่ทอดเขา
บอกเลยอ่ะ
ฮะไม่อยากผัดเห็ดปวกเลย
น้องอิ่มไหมเนี่ย
บ่มาก
น้องไม่อยาก ที่รักเลยกินทอดเข่าเลย
โอ้ แกงว่าซะแกงกินได้บ่น้องกินได้บ่เผ็ด
มา
เผ็ดส้มกินเท่านั้นแหละคือปลาลงเอฟซีเนาะ
ก็จะเป็นยังไง
ผัดเห็ดปวก ผัดเห็ดปวก
ผัดเห็ดปวก จะพาดอกจูมนะ
โตลุงยอมล่างทิ้ง มันคือลายขนาดนี้เนาะ
เออน้ำมันก็หมดเลย
แต่น้ำมันลายบ่อยาก ใส่ผักหอมนั่นบ่
มันติดเชื่อม
จะไม่เก็บผักหอม
ก็จะกลายเป็น
บ่ ผักใส่ที่ใส่ น้ำเห็ดน้ำเนี่ย น้ำเห็ดน้ำน้ำมันน้ำเนี่ย ข้างล่างเลยกัน แบบอบไปเลย โอเคเนาะพี่น้องหลังจาก สุกเป็นทีเรียบร้อยแล้วก็เบิ่งคือสิสุกแล้วแหละ แบบอบเลยพี่น้อง เอาอื่นก็ เติมหอมลงไปหน่อยเนาะพี่น้องเพิ่มความหอม ใส่ผักชีผักชีลาวผักหอมบัว หอมป้อมแหละพี่น้องหอมป้อมบ้านเฮาแหละหอมบัว หอมพี่น้อง กลิ่นหอมกุ้ม เห็ดปวก สิออกหวานๆหน่อยนึงเลยพี่น้อง เบิ่งซีมันก่อน โอเคพี่น้อง <coughs> ขาพัดไปนี่เด็กๆก็คือสิกินได้พี่น้อง แล้วก็สิล้างแกงอีก โอเคพี่น้อง สุกเป็นทีเรียบร้อยแล้ว ผัดให้สำหรับเด็กๆพี่น้อง โอเคพี่น้องเดี๋ยวสิแกงต่ออีกพี่น้อง ที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องผัดเรียบร้อยแล้ว สัมผัสคนดังอีกต่อพี่น้องเข้ามาเลยคนดัง ได้ยังเด้
มาก็มาจะหาเห็ดพี่น้อง
ฮะ
เบิ่งสบายดี
อ๋อทั้งหาบทั้งคอนกระกระดอแท้
โอ้ ทั้งหน่อไม้พอก
ฮะ ได้หลายอย่างพันแนวแท้
ป้า เธอ
แม่หน่อยหนึ่ง
ป้า
สบาย
สบายดีพี่น้อง
มันขนาดเนาะ
มาหาอันนั้นเนาะหากระโตกดู
ป้าโพดโพเฮ็ดยังนะ มึงดูฮะอ้าตัวตอนน่ะคือบ่เห็นซะ
งกเท่า
บ่
งกเท่า คุณอาพี่น้องเอ้ยเบิ่งเด้อน่ะ
มันขนาดมันนี่โอ้แน่นอนขนาด
โอ้
เล่น
ไฟใดเท่าๆนี่นะ
ฮะ
ของเฮา
ฮะได้ไปใช้อีกเท่าๆนะ
ของลุงยมนั่นติวะ
บ่ได้
ของลุงยมก็สิได้อยู่หมู่ทงหนึ่งแหละ
ไม่ใช่ของเรา
เขายังลากเอาไว้อยู่เทิงหุ่น
ฮะ อยู่เทิงบ่
คุณได้ของแม่นะเบิ่งดูดิ
บ่อยู่ไสนี่พาอยู่ไสกระกระโดดแท้ฮะบ่พาอยู่ไสน่ะ
กลับไปบอลเก่าบ่ยอมมา
เลยได้อีกบัดนี้คน
ได้อีกใกล้ๆเลยแจมเอ้
คนเข้าใกล้เนาะ คนเข้าใกล้เนาะ
ยบอก
มันสิออกใกล้ๆ
อ่ะมันออกไกลๆกันให้เป็นหมูใหญ่เลย
คนบ่ได้หาบ่ซะ
ไกลๆเขาเอาพอแหละ
ตึบ
คนเข้ามาตำลังคอยออกมาเข้ามาแล้วเข้ามาตำลังคอย
บ่ โอเคมื้อนี้ก็คือ
นี่เฮ็ดปวกป่าเฮ็ดปวกป่า
ขายแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ
มื้อนี้ก็คือสิได้เฮ็ดอ่า
แรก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 
ขายพี่น้อง
ห้ากระโตกลูก
แกงบ่เฮ็ดสิแกงให้
ตัวนี้นะอ่ะตัวนี้แกงตัวนี้ขาย
อันนี้เออจะปิดละ
แกง
อันตัวเมื่อคืนนี่สิแกงกินเด้
เออแกงรถนี่ล่างแล้ว
แกงกิน
บัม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 ้
โอ ม้วนเด้อแท้หมูเดียวแล้วอยากไปปะกันแล้วแท้
ฮะ ลิงก็ได้บ่
อามี
ได้สองกระต่าย
ลิงฮะ ลิงได้สองกระตา
หน้า
อ่ะ
เรียก เป็นกระสอบ
แม่นี่ได้
ไพ่ได้เป็นสอบ
แม่นี่ได้เฮ็ดก็สิเอาไปขายน่ะ
เล เลกันแต่เมื่อคืนนี่ติเขากันขึ้น
ป่วย
ใกล้ๆกับเพื่อนเฮานี้
เอ๊ะเทเลยเนาะโพดโพเฮ็ดปวกกัน
เอาใกล้ๆเขาเอา
ได้อยู่บ่สี่ห้าสิบพัน
โอ้ย
ฮะ
ว่าแล้ว
บ่มันหลายคนหาหลายคน
แม่เอามาพี่
โอ้เห็ดพวก
อ่ะลองเบิ่งโซกโซกไผมันมัน
ขายได้ขายนะเห็ดพวก
แม่เอามาพี่
นี่
ปกตินี่ถ้าพุดนางแจ่มขายนี่ห้อย
เบิกดูแน่
คันใส่ถุงหรอก
คุณอาพี่น้องเอ้ยคุณอา <laughs> อาจารย์ลำหวนแท้ๆพ่อเฮ็ดส่วนลูกป่ามาอันนะส่วนพี่น้องมาเก็บน้ำกันเด้เนาะลูกสะออน
คันใส่ถุงหรอกมาแต่งกระเป๋าเลยเออ
อันนี้อันนี้เฮ็ดเมื่อวานนี่เนาะเมื่อคืนนี่เนาะตัวลุงยมอันนั้นเนาะลอกเนาะ
เด้วะ เมื่อคืนนี้อันนั้น แม่นแกงกิน
มื้อนี้มาเต็มกระตาเป้เลยพี่น้อง
เต็มกระตานี่เลย
ประมาณขนาดเนาะ
กระตาปลาปลาซีแต่นี่นะ คือมามานอะไรว้าวบุระ
พุทธศิลป์ก็สิลอกบ่หาลอกใส่ถุงเนาะพี่น้อง บ่ลอกขายที่มื้อนี้หาขายที่
เราขายแล้วหนูเนาะ
บอสตัวนี้บริขายนะ
ฮะเออขายกันนั่นแหละนี่เตรียมถุงมาให้เลย
ขายแล้วจะไปกินให้ผู้ตัวนั้นกินตัวนั้น
อ่าเบิ่งเบิ่งพอสิแกงเฮ็ดก่อนเด้อ
เฮ็ดออกหนึ่งก็มีบุญ
อ่าลอกอ่า
เออ
บอกกับของลุงนำได้ถุงสองถุงของลุงอ่ะ
เดี๋ยวของยุ่มมีคนนำกันนะ
อืม พอดีแหละ
เอาของเจ้า
อืมดอกจุ่มก็มีนะทางหลุม
ม่วนอะไรเนาะของแจ็คเด้
ของยุ่มน่ะดอก
ให้ลูกว่าเห็นนะบ่ของแจ็คนะ
ค่อย ของ
ของยุ่มดอกจุ่มนะพวกจะได้
ของแจ็คเห็นแล้วของแจ็คของแจ่มมาแล้วมาก่อนละโอเคเอา
นี่ของแจ็คของแจม ม่วนอะไร
แกงเฮ็ดก่อน
บ่
น้องหลังจากพัดแล้วก็สิแกงต่อบัดนี้
ไปกินแทนเนี่ย
ไปกินให้จ้อนมันก่อน จ้อนเป็นอยาก สี
อะไร
ใส่พริกลงไป
มากินมากิน
ใส่พริกลงไป ใส่เกลือพี่น้อง
เราทาได้แจมอาบน้ำก่อนเด้อ
น้ำนี่สิบ่ได้ใส่น้ำเฮ็ดออกเองนี่พี่น้อง
ไปคือเก่าอยู่เนาะ
ยันมันอังลางโพดใส่น้ำ เติมบัดเดียว ต้มชูรสความนัวเข้าไป
ว่าเราเรียนไปแล้วกูจะเอาขึ้น
ถ้าไผมักผมก็เอาสไลด์มาใส่พี่น้อง เห็ดปวกเห็ดละโงกผสมมานี่ โอเคพี่น้องใส่เกลือปลาแดกแป้งนัว ใส่ส้มพี่น้องใส่ส้มติ้วใส่หมกบวบน้ำพี่น้องเห็ดปวกเห็ดละโงกผสมมานี่ ต้มงามเลยสิเพิ่นสิขายพี่น้องกำลังลอกมันยังอยู่จอน แล้วก็สิปิดไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงพี่น้อง แล้วก็สิ ตักกินได้เลย คือสิปรุงบัดเดียวถ้าไผมักขมก็ผักสไลด์คือว่าอะไรพี่น้องแล้วก็ อ่าผักนางตู้สิแซมล้างพี่น้องตอนสิปรุงเนาะโอเคพี่น้องมาเบิ่งทางนี้ก่อน อ่าตัวเห็ดหยังนี่วางขายบ่อันนี้ ฮะ อ๋อทุ พุทธศิลป์ โพดโพเฮ็ด
ยังไม่ได้อาบน้ำแต่มานั่งโคตรเห็ด
ฮะ เฮ็ดพี่น้อง เฮ็ดอะไรอันนี้ สิได้เท่าไรนี่จักร้อยบาทสองสามร้อยบาทบ่ได้บ่
สองร้อยได้แล้วได้
โอ้ หมานขนาด
ขายเป็นกิโลนี่จากกิโลจะว่าอันนี้ก็สิได้โลนึงเลย
ฮะ เฮ็ดหยังเกาะทางไหนกะ โอ้ฮะ เฮ็ดหยังเกาะทางไหน เฮ็ดหยังอันนี้ ฮะ บ่ดื้อไปไหนเนาะมื้อนี้เนาะ โอ้โอ้จะลิ้นแล้วนี่ โอเคพี่น้อง สุกเรียบร้อยแล้ว ตักเลยบาด หอม เห็ดสดพี่น้องใหม่ๆใส่ผักสไลด์น้ำพี่น้อง เสียวคมๆหน่อยนึง บางคนที่มัก ใส่ลายก็สิคม ส่วนเด็กๆก็กินพัดนั่นแหละ
ยังจะกลัวมันกว่า
เอาเด็กๆก็บ่ค่อยอยากปานใดดอก
จูมแน่บ้านแน่ คนเตสกัน ซับสกัน
นี่เลยพี่น้อง โอ้โหอยากออกมุนหน่อยนึง
ปาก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 
เห็ดแต่บาน ตัวหนุ่มบัด
เบาๆ
สาวแจ่มเพิ่นสิขายบ่ ขายซื้อข้าวต้มขนมเพิ่นนั่นแหละกำลังเห็ดถงเห็ดหยังอยู่พี่น้อง หาสมติ้วสมหยังมาเลย พี่น้องสุกเป็นทีเรียบร้อยมาแซ่บๆเหมือนกันพี่น้อง พุทธศิลป์ก็ลอกทางนักเห็ดถงอยู่พี่น้อง
ได้อยู่สิ
อ่าตอนกินอาจสิบ่ได้รีวิวเบิ่งเด้อพี่น้องอาจสิบ่ได้ถ่าย
ห้าหกเจ็ด
ให้เบิ่งเพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยแกงเห็ดปวกเลยพี่น้อง
แปด เก้าเก้าธง
ต้องขอโทษขออภัยอะไร เพื่อยันลุงป้า เอฟ ซี เพิ่นว่าโอ้ยมื้อใดเฮ็ดได้กินเห็ดแกงเห็ดปวกเนาะโอเคเนาะพี่น้องเนาะอ่า
ลอกเบาเดี๋ยวให้
ส่วนสาวแจ่มเพิ่นก็สิเตรียมไปขายแล้วพี่น้อง แล้วก็ถ้าติดตามกันตอนต่อไปคลิปต่อไปพี่น้องนั่นคือเพิ่นสิมีการขายวางในทางพี่น้อง อ่าลานั่นละ ลาปะลุงนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวกินข้าวกินน้ำก่อนพี่น้องปะลุง
เอาสำหรับที่นี่ขอลาปลาลุงไว้เพียงเท่านี้เราขอคลิปหน่อย
สบายดีนะพุทธศิลป์
ฝากกด subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามช่องอาอึ่ง
สวัสดีลุงพนา
Family ด้วยปาลุง
ลุงเพิ่นก็สิกินข้าวแล้วสบายดีพี่น้องนะพ่อน่ะ
ยอมแล้วกันเด้อ
เอาเอายังไม่ไปเจอ
โอเค